बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुनन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारम्।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองมาจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีอยู่ทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะนำพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการท่องแดนพุทธภูมิ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรบรรดาท่านผู้ชมที่กำลังชมวิดีโออยู่ขณะนี้ทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 58 ตอนที่ผ่านมานำพาท่านทั้งหลายไปชมถ้ำเอโลล่าซึ่งเป็นถ้ำมรดกโลกไปแล้ว คราวนี้จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมถ้ำเล็กๆอีกถ้ำหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำทางพุทธศาสนา ถ้ำแห่งนี้เรียกว่าถ้ำโกล เราเดินทางออกจากบ้านไทยเมืองพุทธของเรา โดยเริ่มต้นจากสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ไปที่ประเทศอินเดียในอดีตเรียกว่าชมพูทวีป จุดที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเป็นที่ตั้งของถ้ำโบราณ เรียกว่าถ้ำโกล ถ้ำนี้ก็ตั้งชื่อตามนามของหมู่บ้าน นั่นก็คือหมู่บ้านโกล ถ้ำแห่งนี้ก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองมหาดอำเภอไรคาดหรือไรกาด รัฐมหาราชประเทศอินเดีย ก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 7 กิโลเมตร เป็นถ้ำทางพุทธศาสนา จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมสภาพของถ้ำแห่งนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็นำพาทุกท่านมาตรงบริเวณด้านหน้าของหมู่บ้านโกล นี่ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน พาท่านทั้งหลายแวะมาที่ฝั่งทางด้านขวานิดนึง เนื่องจากอากาศค่อนข้างหนาวก็เลยขออนุญาตคลุมศีรษะ จุดที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ขณะนี้นี่เป็นอนุสรณ์สถานยอดสีส้มนะตรงนี้นี่ก็คือเป็นรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าศิวกีซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งของอินเดียเป็นมหาราชาที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าศิวกีเนี่ยก็ประสูติเมื่อพ.ศ. 2173 หรือปี 1630 แล้วก็สวรรคต เมื่อปี 2223 หรือปี 1680 รวมพระชนมายุก็ 50 พรรษา พระเจ้าศิวกีเกิดที่หลังพระนเรศวรของเราสวรรคตเนี่ย 25 ปี คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยได้ทรงประสูติพ.ศ. 2098 แล้วก็สวรรคตพ.ศ. 2148 หมายความว่าพระนเรศวรนั้นสวรรคตไปแล้ว 25 ปี พระเจ้าศิวกีจึงได้ประสูติ พระองค์มีบทบาทในการต่อสู้กับกองทัพต่างด้าวเท้าต่างเมืองนั่นก็คือกองทัพมุสลิมที่เข้าโจมตีอินเดียทำให้ศาสนาฮินดูแล้วก็ชาวอินเดียนั้นยังมีอิสระเสรีภาพอยู่ในช่วงระยะหนึ่งจึงเป็นที่เคารพนับถือมากจึงมีการสร้างอนุสรณ์สถานไว้ที่นี่ ส่วนป้ายตรงนี้ก็เป็นป้ายนักการเมือง ก็คือพรรคศิวเสนา ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฮินดูขวาจัดพรรคนี้ก็ได้เป็นพรรครัฐบาลที่ปกครองรัฐมหาราชตระแห่งนี้ศิวเสนาก็แปลว่ากองทัพของพระศิวะสัญลักษณ์ก็คือจะมีรูปหัวเสือแล้วก็ธงสีส้มๆธงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาฮินดูด้วย บ่งบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาฮินดูแต่อย่างไรก็แล้วแต่ชาวฮินดูที่นี่ก็น่ารักเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติจากนั้นก็จะนำพาทุกท่านเดินเข้าไปภายในหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีประมาณ100 กว่าหลังคาถนนทางเข้าก็ค่อนข้างแคบนิดนึง ก็เดิน โดยมีทีมงานที่ไปด้วยก็คือโยมอุกับโยมนิดนะซึ่งเป็นฆราวาสชายทั้งสองท่านก็เดินผ่านหมู่บ้านเข้าไปจุดมุ่งหมายของเราก็คือภูเขาด้านหน้า หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือหมู่บ้านโกลนะถ้ำที่เรากำลังจะไปก็ตั้งชื่อตามนามของหมู่บ้านแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาฮินดู เด็กๆเมื่อเห็นชาวต่างชาติมาก็รู้สึกสนใจอยู่ต่างก็มุงดูพอสมควรเหมือนกัน ถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีรายนามเจ้าภาพอยู่3ท่านก็คือสังฆรักษิตะ ธรรมสิริแล้วก็ศิวทัตตะทำไมถึงทราบเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน เส้นทางขึ้นสู่ภูเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าไม่มีเส้นทางขึ้นไปต้องเดินลัดเลาะไปตามเลือกสวนไรนาซึ่งตอนนั้นก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะกำลังมุ่งหน้าสู่ยอดเขา ต้องใช้เวลาปีนพอสมควรเหมือนกัน ถ้ำโกลเนี่ยมีทั้งหมดอยู่4ถ้ำเป็นถ้ำทางพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทสร้างตั้งแต่พ.ศ. 500เศษ เป็นถ้ำธรรมดา ไม่ได้สวยงามแต่ว่าในโอกาสที่เรามีโอกาสได้เดินทางมาก็จะพาท่านทั้งหลายไปสำรวจด้วยกันว่าสภาพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ได้อาศัยเด็กๆที่นี่นะซึ่งเป็นเด็กๆท้องถิ่นเนี่ยเดินขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วย เนี่ยเสื้อเหลืองๆนี่ก็ชวนขึ้นไปชี้ไปทางด้านโน้นบนยอดเขาโน้นงั้น อาตมาก็ถามว่าคุฟากาฮาแห่ ก็แปลว่า ถ้ำอยู่ที่ไหนนะก็ชี้ไปโน้นอู้ห้าแห่นะก็คือไปทางด้านโน้นเสร็จแล้วก็เดินตามก้นอาตมาแซงก่อนก็เดินตามร่องน้ำนะเพราะว่าถ้ำโกลเนี่ยก็คือถ้ำที่ขุดเจาะหน้าผาตรงบริเวณที่น้ำตกไหลลงพอดี ความจริงนั้นทีมงานเราก็เอา โดรนที่จะไปถ่ายทำด้วยแต่ว่าตรงนี้น่าจะไม่สะดวกก็เลยได้เก็บไว้ไม่งั้นก็จะมีภาพมุมสูงมาให้ทุกท่านได้รับชม ตอนที่จะขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างลื่นนะลื่นแล้วลื่นอีกแต่ว่าสุดท้ายเราก็เดินขึ้นไป จนมาถึงหน้าถ้ำนะ นี่คือบริเวณด้านหน้าของถ้ำโกลญาติโยมท่านทั้งหลายนะก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างทรุดโทรมพอสมควรมีน้อยคนที่จะมีโอกาสได้ไปชมแม้กระทั่งชาวอินเดียเองก็ไม่ทราบ ดังนั้นชาวไทยยิ่งน้อยคนมากที่จะรู้จะเห็นว่าที่นี่มีสังฆารามที่ขุดเจาะถ้ำเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์มาก่อนแล้วอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมาก นี่คือบริเวณด้านหน้าของถ้ำแรกนะที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมถ้ำแรกตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในสภาพที่พังทลายลงมา เราจะเห็นว่า ถ้ำเนี่ยค่อนข้างแคบความจริงนั้นไม่ได้แคบแต่เนื่องจากว่าดินพังทลายลงมาจากภูเขา ยังไม่มีการบูรณะซ่อมแซมก็เลยสภาพค่อนข้างทรุดโทรมผนังก็หักลงมาเยอะแล้ว ที่น่าสนใจนั้นก็คือจะมีจารึกด้วยนะจารึกเนี่ย เป็นหลักฐานที่ทำให้เราได้ทราบความเป็นไปเป็นมาจารึกนี้เป็นจารึกที่หนึ่ง มีข้อความเขียนว่า คหปติปุตตสะเสธิสะแถวแรกแถวที่สองก็คือสังฆรักษิตสะเทยธมังเลนังเป็นภาษาปรากิตนะก็แปลว่า คูหาแห่งนี้เป็นไทยธรรม น้อมถวายต่อคณะสงฆ์โดยอุบาสกนามว่าสังฆรักษิตะบุตรชายของคหบดี นี่ก็จารึกไว้ชัดเจนเลยทีเดียวอักษรก็เป็นอักษรอินเดียโบราณเมื่อประมาณพ.ศ. 500 เศษ ที่อาตมาจับเอามือขวาจับอยู่ที่ผนังตรงนี้ก็ยังโชคดีที่นักโบราณคดีชาวอังกฤษผู้มีนามว่าเกมเบอร์เกสได้มาสำรวจที่นี่ในปีพ.ศ. 2424 หรือปีค.ศ. 1881 ก็ได้คัดสำเนาแล้วก็แปลไว้ให้จึงได้มาแปลให้ท่านทั้งหลายได้ทราบมิฉะนั้นแล้วเราก็คงไม่รู้ความหมายว่าจารึกที่ข้างถ้ำนี้ความหมายว่าอย่างไรสรุปก็คือเจ้าภาพก็คืออุบาสกมีนามว่าสังฆรักษิตะซึ่งเป็นบุตรชายของข้าหบดีเป็นเศรษฐีว่าอย่างนั้นเถอะเป็นเจ้าภาพในการสร้างถ้ำถวายสงฆ์ตรงนี้ซึ่งเป็นถ้ำแรก จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาชมถ้ำที่สองถ้ำที่สองตรงนี้ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมพอสมควรเหมือนกันก็จะมีจารึกติดไว้ที่ผนังจารึกนี้เขียนบอกว่าอาคาอากาสะคามิกิยสะศิวะทัตตสะเลนะเทยธมัง ก็แปลว่าทายธรรมคือคูหาแห่งนี้เป็นของอุบาสกผู้มีนามว่าศิวทัตตะซึ่งเป็นผู้อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนามว่าอาคากษานี่ก็เป็นภาษาปรากฤตเขียนไว้สรุปก็คือเจ้าภาพก็คืออุบาสกผู้มีนามว่าศิวทัตตะเป็นเจ้าภาพแกะสลักเจาะถ้ำถวายคณะสงฆ์เนี่ยก็เป็นกุฏิธรรมดาเจาะภูเขาเข้าไปแล้วก็มีเตียงทำเป็นเตียงด้วยห้องก็ค่อนข้างกว้างแต่ด้านหน้านั้นพังลงมาแล้วจารึกนี่อยู่ที่ผนังตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นจารึก ถ้ำต่อมาถ้ำนี้ มีจารึก เขียนว่าจุดจุดจุดอุปาสกสะทูหุตุยะธรรมสิริยา ศิวะทัตตสะพิติยะกายะเลนะเทยธมังก็แปลว่า คูหาแห่งนี้เป็นทายธรรมของอุบาสิกาผู้มีนามว่าธรรมสิริหรือธรรมศรีเป็นลูกสาวของอุบาสกผู้มีนามว่าจุดจุดจุดที่จุดจุดนี้ก็คือ ข้อความหายไป ผู้เป็นภรรยาของอุบาสกผู้มีนามว่าศิวทัตตะซึ่งอุบาสกท่านนี้ก็ได้เป็นเจ้าภาพขุดเจาะถ้ำที่ผ่านมานั่นเองเนี่ยจารึกก็ที่อาตมาจับอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ย ที่เอามือซ้ายจับอยู่ก็เป็นจารึกที่เขียนไว้หน้าถ้ำ ชาวพุทธในอินเดียสมัยก่อนก็มีการจารึกเจ้าภาพแกะสลักไว้เหมือนกับชาวพุทธไทยเราเวลาเราทำบุญอะไรก็แล้วแต่ส่วนตรงบริเวณนี้ก็เป็นร่องรอยของถ้ำ สภาพของถ้ำนั้นทรุดโทรมไปไม่มีการมาบูรณะนะก็น่าเสียดายอยู่ญาติโยมท่านทั้งหลายอาตมาก็เดินลอดตามไหล่เขาเพื่อมาชมว่าสภาพของถ้ำที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง นี่เนี่ยถ้ำหมายเลข4เนี่ยนะก็เจาะภูเขา เป็นถ้ำวิหารหรือที่อยู่ของพระสงฆ์เหมือนกัน นะด้านหน้าก็พังลงมาก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมอยู่ด้านใน นะก็เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์ในสมัยโบราณเป็นถ้ำหมายเลข4ถ้ำแห่งนี้ก็ไม่มีจารึก อาจจะมีแต่ว่าด้านหน้าผนังนั้นพังลงมาส่วนด้านหน้านั้นมองไปก็เป็นทัศนียภาพของบริเวณชุมชนหมู่บ้านโกนแห่งนี้ที่อาตมานำพาท่านทั้งหลายมาชม เนื่องจากสภาพของถ้ำที่นี่นั้นไม่ได้สมบูรณ์ แต่ว่าอาตมาก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้มาชมได้เก็บเป็นข้อมูลไว้เผื่อคนรุ่นหลัง ที่อยากจะรู้อยากจะทราบก็จะได้มีข้อมูลได้ศึกษาหาความรู้นี่คือหลักฐานความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในอดีตในประเทศอินเดีย นำพาท่านทั้งหลายให้มาชมในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ เจอกันใหม่ในคราวหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นค่อยติดตามตอนต่อไปขอเจริญพร